สวัสดีครับ ผมนายจิตรเจตเพชรดี นักศึกษาคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีชั้นปีที่ 2 ครับ อาจารย์ mentor คืออาจารย์จุมพลครับ วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับสถาบันการแพทย์จักรีนฤบดินทร์หรือที่รู้จักกันว่า CNMI ครับ ว่ามีตึกอะไรบ้าง ตึกแรกนะครับก็คือตึกโรงพยาบาลหลักครับ ซึ่งจะมีศูนย์อาหาร ร้าน 7-Eleven แล้วก็ร้านอาหารต่างๆครับ ตึกต่อไปนะครับก็คือหอพักครับสำหรับนักศึกษาและบุคลากรที่ต้องการจะพักอาศัยครับ ตึกต่อไปครับคือตึกศูนย์การเรียนรู้ครับ ประกอบไปด้วยชั้น 1 คือห้อง Learning Common เอาไว้สำหรับอ่านหนังสือแล้วก็พบปะกับเพื่อนๆครับ ชั้น 2 ประกอบไปด้วยห้องสมุด แล้วก็ห้อง Auditorium ครับสำหรับบรรยายเลคเชอร์ครับ ตึกต่อไปนะครับ ตึกประจำของนักศึกษาครับ คือตึก P Clinic ครับ ชั้น 2 ประกอบไปด้วยห้องอเนกประสงค์ เอาไว้บรรยายเลคเชอร์ต่างๆครับ ชั้น 3 ห้อง gross ครับสำหรับเรียนวิชา gross anatomy ชั้น 4 ห้อง MDL ครับสำหรับปฏิบัติการแลบครับ แล้วก็ยังมีห้อง Learning Common ที่ชั้น 4 เช่นเดียวกันครับ ตึกสุดท้ายนะครับ ก็คืออาคารนันทนาการและศูนย์กีฬาครับ ประกอบไปด้วยสนามวอลเลย์บอล สนามฟุตซอล สนามเทนนิส สนามบาสเกตบอล คอร์ตแบดมินตัน โต๊ะปิงปอง และยังมีสระว่ายน้ำและห้องชมรมกับห้องดนตรีด้วยเช่นเดียวกันครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อธนาชุติมานุกูล รหัสนักศึกษา 6402105 อยู่กลุ่ม mentor ที่ A16 โดยมีอาจารย์จุมพล เป็นอาจารย์ประจำกลุ่มนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับการเรียนในชั้นปีที่ 1 ครับ ในการเรียนชั้นปีที่ 1 คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีเนี่ย จะเรียนที่มหาวิทยาลัยมหิดลวิทยาเขตศาลายานะครับ วิชาที่เรียนในเทอม1เนี่ยก็จะเป็นวิชาที่มีพื้นฐานมาจากการเรียนม.ปลายเป็นหลัก ยังไม่เกี่ยวกับการเรียนในวิชาที่เกี่ยวกับแพทย์สักเท่าไหร่ วิชาที่เรียนก็เช่นวิชาแคลคูลัสพื้นฐาน วิชาฟิสิกส์สำหรับนักศึกษาแพทย์ วิชา Data Science วิชา General Chemistry ซึ่งส่วนมากแล้วก็จะเป็นวิชาที่คล้ายๆกับการที่เราเรียนตอนม.ปลายครับ ส่วนในภาคเรียนที่2เนี่ยวิชาที่เรียนก็จะมีความเกี่ยวข้องกับทางการแพทย์มากยิ่งขึ้น ก็เช่นวิชา Organic Chemistry ซึ่งเป็นวิชาที่มีหน่วยกิตเยอะที่สุด วิชา Basic Human Structure and Development ก็วิชานี้จะมีพื้นฐานไปยังการเรียนวิชา Clinical Anatomy ในชั้นปีที่ 2 ครับ วิชาที่ 2 ก็คือวิชา Molecular and Cellular Basic ซึ่งเป็นพื้นฐานของวิชา Physio และ and Pharmacology ในชั้นปีที่ 2 ครับ สุดท้ายเลยก็คือวิชา Microbiology ซึ่งจะเป็นพื้นฐานไปยังการเรียนวิชา Antimicrobial Agent ในชั้นปีที่ 2 ครับสำหรับการเรียนในชั้นปีที่ 1 เนี่ยเป็นปีที่คิดว่ามีเวลาว่างมากที่สุด เพราะฉะนั้นก็อยากให้ balance การเรียนและการใช้ชีวิตให้ดีๆครับ ขอบคุณครับ